ร้อยตำรวจเอกเผด็จ เปงเมืองรอง รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจี จังหวัดลำพูน ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินเล็ก ซึ่งเป็นของลูกชายนักธุรกิจชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ และเป็นเครือญาติอดีตนักการเมืองระดับชาติ ได้ขับเครื่องบินเล็ก ชนคนเสียชีวิตขณะออกกำลังกาย เหตุเกิดที่สนามบินเครือสหพัฒน์ลำพูน ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองลำพูน โดยเครื่องบินเล็กมีความเสียหายบริเวณใบพัดด้านซ้ายและล้อซ้ายแตกเบื้องต้นคนที่ขับเครื่องบินเล็กทราบชื่อต่อมาคือนายรามสุภา เป็นลูกชายของนักธุรกิจคนดังของเมืองเชียงใหม่ และยังเป็นน้องภรรยาของนายเนวินชิดชอบ อดีตนักการเมืองและเจ้าของทีมฟุตบอลชื่อดัง โดยนายรามเป็นคณะกรรมการของกิจการแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ขณะเดียวกันก่อนเกิดเหตุทราบว่ามีเหตุเครื่องบินเล็กเฉี่ยวชนคนมีผู้เสียชีวิตที่บริเวณสนามบินสหพัฒน์หมู่ห้า ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ก่อนประสานแพทย์นิติเวช โรงพยาบาลลำพูน และพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดลำพูน โดยมีผู้บังคับบัญชาประกอบด้วย พลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า เดินทางมาตรวจสถานที่เกิดเหตุ เบื้องต้นพบศพชายคนหนึ่ง ทราบชื่อภายหลังคือ นายสิทธิเดช อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สภาพร่างกายถูกชนท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปขาดจากกัน และพบรองเท้า หูฟังโทรศัพท์มือถือ หล่นอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ คาดว่าเป็นของผู้เสียชีวิต ด้านพันตำรวจเอกสามพราน ผู้กำกับสภ.เมืองจี เปิดเผยว่า ตอนนี้ก่อนที่จะแจ้งข้อหา หรือเรียกคนขับเครื่องบินมารับทราบข้อกล่าวหา จะต้องนำตัวผู้ที่ดูแลสนามบินมาสอบสวนก่อนว่ามีระบบขึ้นลงอย่างไร ซึ่งกำลังประสานนำตัวมาทำการสอบสวนโดยเป็นระเบียบภายในของเขา เพราะเป็นสนามบินส่วนตัว และจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งคนขับเครื่องบิน และผู้ดูแลสนามบินมาทำการสอบสวนว่าเกิดจากความประมาทของใคร ขณะที่พลตำรวจโทปิยะเปิดเผยว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีผู้คนสนใจจำนวนมาก จึงได้สั่งให้ผู้บังคับการลงไปควบคุมและสอบพยานด้วยตนเอง รวมทั้งสำนวนหลักฐานต่างๆให้เรียบร้อย ซึ่งหากสอบสวนเสร็จก็จะต้องแจ้งความดำเนินคดีแต่ขึ้นอยู่กับว่าจงใจหรือไม่จงใจเท็จจริงอย่างไร